สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ลุงสิพามาผัดอัน โอ้ ผัดพริกแกงนะคะ ผัดถั่วพริกแกงนะคะ ลุงอยากกินนะคะ มานานแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ลุงจะพามาทำนะคะ ง่ายๆนะคะ ใส่อันกะทิลงไปนะคะ ลุงอยากกินแบบกะทิลงไปแบบบ่ใส่หลายนะคะ นี่ ส่ำนี้พอแล้วค่ะ จักหน่อยพอค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะเฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินแบบบ่มีอัน เขาเรียกอะไรนะคะ ไม่มีกระชาย ไม่มีอะไรนะคะ ใส่กะทิลงไปนะคะ ทุกคนคะ อันนี้เป็นพริกแกงจากเมืองไทยนะคะ ที่เป็นพริกแกงพะแนงนะคะเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ลุงก็จะใส่พริกแกงแบบนี้ลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เสียงแม่ย่าเปิดประตูนะคะเนาะ ให้มันเดือดๆก่อนเนาะ เอาใส่ลงไปนะคะ แป๊บนึงนะ สิบ่ผัดเผ็ดปานใด เพราะว่าพริกแกงอันนี้เผ็ดแฮงค่ะ พอแล้วค่ะ แค่เหยาะหนึ่งก็พอแล้ว ลุงสิก็สิมาผัดพริกแกงให้มันหอมๆนะคะ สิบ่ใส่น้ำมันเลยค่ะ การทำอาหารไม่มีการตายตัวนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เฮ็ดยามคืนเนาะค่ะ สิ 2-3 ทุ่มแล้วค่ะ แฟนตัดหญ้าบ่ทันแล้วอยู่ค่ะ พากันไปถอนกระเทียมมา แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ส่ำนี้ก็เผ็ดแล้วเด้ ลุงจะบอกให้เผ็ดจริงๆนะ เดี๋ยวลงลดไฟก่อนค่ะ มันสิไหม้ก่อน อันนี้ลุงจะใส่หมูค่ะ ไม่ยากมากนะ เดี๋ยวลุงจะใส่หมูลงไปนะ ใส่หมดเลย ตอนแรกว่าจะทำอันผัดพริกแกงหน่อไม้นะคะเนาะ ในใจอยากกินอันทั้งถั่ว แล้วก็จะใส่ทั้งหน่อไม้นำดีนะคะ ทุกคน เห็นบ่ มันสิเปิดไฟแรงเอาได้บัดนี้ มันสิแนมบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เห็นยามเว็น หมูนี่ลืมบอกไปนะคะ ว่าหมูนี่ลุงหมักแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ลุงสิใส่เครื่องหมักเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเนาะ ออดแอดออดแอดอยู่ค่ะ แม่ย่าลูกเนาะ ลูกก็มาอีกแล้วนะคะ
Сюда, там комары.
อีดี อีดี ว่าง่ายลูก ไปเร็วๆ เร็ว มันเหม็นพริกแกง ไปเข้าบ้าน ได้ มาละเดียด โอ้ย แน่ก็บ่เห็นเนาะ ไฟมันย้อน บ่ได้ผัดยามเว็นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันก็ดึกแล้ว ว่าสิบ่เฮ็ดแล้วเด้ค่ะ ในใจก็อยากกินหน่อไม้ ลุงไปซื้อหน่อไม้เวียดนามมานะคะ เดี๋ยวลุงไปเอาหน่อไม้มาหั่นใส่นำดีกว่า หรือว่าบ่เอาดอกค่ะ <laughs> ไว้ผัดกินมื้อหลังก็ได้ค่ะ หน่อไม้เนาะ ตั้งใจเฮ็ดผัดถั่วพริกแกงอยู่แล้ว ผัดเนื้อหมูมันสุกนะคะ อาจจะถามว่าปรุงรสด้วยอีหยังนะคะ โอ้ย จามแล้วค่ะ แสดงว่าอร่อย ซอสน้ำมันหอยเกาหลีนะคะ ใส่ไปนิดนึงนะคะ บ่หลายนะคะ เพราะว่าลุงปรุงอันนี้ไปแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวลดก่อน มันสิจามทั่วบ้าน ผงรสดี อันเกาหลี บ่แม่นรสดีอะ พวกเครื่องปรุงของอัน จะเกาหลีหรือของประเทศรัสเซียนะคะ จะเป็นซอสนิดนึงนะคะ พอค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวมันสิเค็ม เพราะว่าหมูลุงก็หมักไว้แล้วเนาะ ลุงสิใส่บักถั่วลงไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้มันสิแนมบ่เห็นนะคะ เพราะว่าไฟมันบังเนาะ นี่บักถั่วในสวนสดๆเลยนะคะ นี่ล้างแล้วนะคะ ใส่เลยไปค่ะ เปิดไฟแห้งๆเลยแบบนี้ นี่ เสียดายบ่มีใบบักกูดเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ ผัดให้บักถั่วมันสุกเนาะ ล้างมือพร้อมนะคะ กระทะนี่กินผู้เดียวค่ะ แม่ย่ากินนำบ่ได้หรอกค่ะ มันเผ็ด ใส่กะทิพร้อมค่ะ กะทิปกติลุงว่าสิมาเฮ็ดน้ำยากะทิไก่กินนะคะ แต่มันบ่มีอันเนื้อไก่เนาะค่ะ ลุงลืมซื้อเนื้อไก่มา ลุงก็เลยเอามาผัดพริกแกง แล้วก็ลุงสิเฮ็ดอันนั้นค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวดำมูน <laughs> ลุงนึ่งข้าวเหนียวอ้วน เห็นบ่ ล้างเตาแก๊ส เดี๋ยวขออนุญาตหยิบนะคะ ล้างๆก่อน ใส่รส เพราะว่าเตาแก๊สลุงก็ล้างแล้วนะคะ ทำความสะอาดไปแล้วนะคะ ลุงจะมาบอกวิธีการล้างเตาแก๊สแบบง่ายๆเลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดผู้ใดมีเตาแก๊สแบบลุงนะ ที่สกปรกมากเลยนะคะ อันนี้เตาแก๊สนี่หลายหลายร้อยปีแล้วเด้ค่ะ มาอยู่ในบ้านนี่นะคะเนาะ เก่าแก่มากเลยค่ะ เดี๋ยวสิเทอันกะทิลงไปอีกจักหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันเจ้มจ้นนะคะ <laughs> ว่าสิราดตอนมันสุกอะ ค่อยราดทีหลังเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ก็เผ็ดเด้อค่ะ น้ำปลาไม่ใส่นะคะ เพราะว่าลุงหมักไปนำหมูแล้วนะคะเนาะ ทุกคน พริกแกงลุงบ่อยากผัดเผ็ด เพราะว่าพริกแกงนี่มันเผ็ดเนาะค่ะเนาะ นี่ทุกคน ลุงผัดให้แม่ย่ากับแฟนกินไปแล้วนะคะ แต่เขายังบ่ทันได้กินหรอกค่ะ ลุงผัดเสร็จแล้วก็ถาดหนึ่งใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ มีหมู มีถั่วฝักยาว มีแครอท แล้วก็พริกหยวกหวานในสวนนะ มีแต่เก็บเอาผักจากในสวนนะคะ มาทำกินกันนะคะ ซื้อแต่หมูมา อีดี อร่อยค่ะ โอ้ เสียดายมันบ่ได้ผัดยามเว็นนะคะ จะบอกว่าสีมันสวยมากเลยนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ นี่นะ มันก็บ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะ เพราะว่าลุงบ่ได้ใส่อะไรนะคะ เราผัดใส่อันกะทิพร้อม โอ้ย อร่อยนะคะ กินกับขนมจีนก็แซ่บนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ผัดถั่วพริกแกง ผัดหมู ผัดถั่วพริกแกง เพิ่นสิเอิ้นอิหยังดีค่ะทุกคนค่ะ ผัดหมูพริกแกงถั่ว ผัดถั่วพริกแกงหมูนะคะเนาะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่เห็นบ่ น่ากินมากเลยนะคะ ลุงบ่ได้ผัดเผ็ดนะคะ ไม่ทำเผ็ดเกินไป ย่านอันแม่ย่ากับแฟนกินนำบ่ได้นะคะเนาะ เพราะว่าลุงก็ทำอันนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวลุงสิมาให้เบิ่งเนาะค่ะ แน่น ที่ลุงตักใส่ถ้วยลุงก็ โอ้ย ร้อนมากเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็น ใส่ละแนมบ่เห็นดอกเนาะค่ะ มันร้อน หมูผัดถั่ว ผัดอันใส่แครอท ใส่อันบักถั่วฝักยาว ใส่อันพริกหวานค่ะ อันนี้นะคะ แต่อันที่ว่าเฮ็ดให้แม่ย่า อันนี้ลุงก็ทำเฮ็ดให้ลุงกินเองนะคะเนาะ ก็สิแบ่งใส่อันช่องฟรีซไว้ ถ้าเกิดกินบ่หมด จะบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ หมูเน้นๆ <laughs> ถั่วฝักยาวหวานๆนะคะ จากสวนนะคะ พริกแกงกะเป็นพริกแกงพะแนงนะคะ ลุงก็เอามาผัดใส่กะทินะคะ นี่ ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ